อ่าสวัสดีครับทุกท่านนะครับมาพบกับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube นะครับครูเอกเลขพยากรณ์ครับเราจะมาพูดคุยครับทุกสุดสัปดาห์นะครับ พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขต่างๆนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึง เลขคู่ที่ใกล้จะสิ้นสุดแล้วนะครับเลยไม่ไม่กี่เลขนะครับก็จะหมดเกี่ยวกับเลขเรื่องของเลขคู่แล้วนะครับ สัปดาห์นี้ไม่มีการขอเลขไหนเข้ามานะครับก็จะนำเสนอนะครับวันนี้ก็นำเสนอเลขที่มาตรงกับวันนะวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ยี่สิบสองนะครับธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ดนะครับก็ขอนำเสนอเลขคู่ที่น่าสนใจคู่หนึ่งซึ่ง มีการมุมมองหลายๆด้านเกี่ยวกับคู่นี้ก็น่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับก็คือ เลขสองสองนะครับสองสองนี่ผม ขึ้นจั่วหัวไว้ว่าราชินีแห่งจักรวาลทำไมผมถึงพูดว่าราชินีแห่งจักรวาลเพราะว่าเลขสองเนี่ยคือดาวจันทร์นะครับ โดนถูกเปรียบเทียบว่าเป็น เพศแม่นะครับเป็นลักษณะของผู้หญิงเป็นลักษณะของราชินีนะครับ ก็โดดเด่นด้านไหนกันบ้างเรามาดูนะครับดาวจันทร์เนี่ยนะครับเป็นดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะครับแสงที่สะท้อนมาจากดวงจันทร์ส่วนใหญ่แล้วส่องมาจากสะท้อนมาจาก พระอาทิตย์นะครับ ซึ่งมาถึงโลกนะครับ ถ้าเป็นข้างแรมเนี่ยเขาว่าดูด้วยตา ดูด้วยตาจะไม่ค่อยสดใสมากนักนะครับหรือบางคืนเนี่ยก็ไม่เห็นไม่เห็นแสงจากดวงจันทร์เลยนะครับแต่ถ้าเป็นข้างขึ้นแก่ๆเนี่ยกลับมีความสดใสนะครับเป็นดาวที่มีความสดใสเป็นพิเศษนะครับ มีอำนาจเนี่ยดึงดูดน้ำได้นะครับเพราะว่าดวงจันทร์เนาะถ้าพูดถึงลักษณะทาง ดาราศาสตร์เนี่ยมีอำนาจดึงดูดน้ำได้ทำให้ทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลงได้นะครับ แต่ว่าทางโหราศาสตร์เนี่ยก็มองมองไปในทางจะได้เป็นธาตุดินคู่กับดาวพฤหัสนะครับเป็นธาตุดิน เพราะว่าเขามองว่าเพราะคงเป็นเพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยเวลาปรากฏตัวบนท้องฟ้านะครับมีความ สวยสว่างสดใสนะครับจึงมาทำนายถึงเรื่องของเสน่ห์เรื่องของความสวยงามเรื่องของอ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เขาเรียกว่าและอย่างก็คือดวงจันทร์เนี่ยมันจะมีแบบ ข้างขึ้นข้างแรมเลยเอามาก็มาเปรียบเทียบถึงความไม่แน่นอนได้เช่นกันนะครับแต่อย่าลืมว่าผมเคยบอกแล้วว่าดาวจันทร์เนี่ยเขาเปรียบเทียบกับเพศแม่เพราะฉะนั้นคุณให้ลองนึกถึงคำว่าแม่นะครับแล้วมันจะมีอะไรหลายๆอย่างในคำทำนายนั้นอยู่นะ นะครับ อ่ะคราวนี้นะครับ ดาวจันทร์เนี่ยมันมีแค่แค่เพียงดวงเดียวเนี่ยมันก็สะท้อนความสวยงามความน่าดึงดูดแล้วนะเวลาที่เขามีความ ความโดดเด่นตรงนั้นขึ้นมานะก็ก็น่าหลงใหลมากมายอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามันมีสองชั้นนะกลายเป็นคู่เนี้ยพอดาวมาชนดาวเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงนะครับ มันก็น่าจะสำหรับตัวผมนะผมมองว่ามันน่าจะสะท้อนว่า คือถ้าด้านเด่นนะด้านเด่นของดาวจันทร์เนี่ยมันหมายถึง สักครู่นะครับ ดาวเด่นของดาวจันทร์หมายถึง ความอ่อนโยนความสดใสความนุ่มนวลนะครับความที่เรียกได้ว่า ความที่เรียกได้ว่า เป็นที่ดึงดูดนะครับเป็นที่ดึงดูด คนรอบข้างเข้ามาหาตัวเองนะครับชอบช่วยเหลือผู้คนแล้วก็เป็นที่นิยมในในหมู่ในหมู่เพื่อนฝูงนะแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องเงินทองเนี่ยก็มีส่วนที่จะสามารถดึงดูดเงินทองมาได้โดยง่ายนะครับเพราะนั้นพอมันมาคู่กันสองอันแล้วเนี่ยไอ้พวกเสน่ห์ความอ่อนโยนความอ่อนหวานความน่ารักอะไรต่างๆพวกเนี้ยความเมตตาความสดใสอะไรพวกนี้มันก็จะมาเป็นสองเท่าเพราะนั้นส่วนใหญ่คนก็จะมองเป็นเรื่องของมันเหมาะกับผู้หญิงหรือไม่นะครับประมาณนี้นะครับแต่มาดู <laughs> มาดูด้านด้อยของมันนะครับด้านด้อยของเลขสองเนี่ยแน่นอนว่าไม่โลเลเอ้ยไม่ไม่หนักแน่นขออภัยครับไม่หนักแน่นโลเลนะครับเป็นคนโลเลหวั่นไหวง่ายนะครับมักใจอ่อนขี้สงสาร แล้วก็บางครั้งเนี่ยไม่ค่อยมีเหตุผลและเดาใจยากนะคราวนี้ถ้ามันเป็นสองเท่าก็คูณสองเข้าไปครับเก็บกับเรื่องพวกนี้ไม่หนักแน่นก็คูณสองโลเลก็คูณสองเดาใจยากก็คูณสองขี้งอนต่างๆมาเต็มนะครับจังหวะที่ดาว <laughs> หมายถึงว่าจังหวะที่ดับมากๆเนี่ยดวงไม่ค่อยโอเคมากๆเนี่ยมันก็ สะท้อนถึงสิ่งเหล่านี้มาได้เช่นกันนะครับ เอามาดูภาพรวมกันดีกว่านะครับภาพรวมของ ดาวนี้นะครับในด้านของความรู้สึกนึกคิดแล้วก็บุคลิกภาพนะครับเป็นคนที่ช่างคิดช่างฝันนะแล้วก็ช่างจินตนาการนะครับเป็นคนที่อารมณ์เบิกบานมากกว่าจะเป็นทุกข์แม้แต่มีใครเข้ามาแล้วแบบนำเรื่องทุกข์ๆมาเล่าให้ฟังก็มักจะยิ้มรับอยู่เสมอนะครับ อ่า ท่าทางนี่ดูอ่อนโยนสวยน่ารักนุ่มนวลนะครับพูดจาอ่อนหวานอัธยาศัยดีเป็นคนพูดจาดีนะคนเลยชอบนะครับเข้าอกเข้าใจผู้อื่น มีกิริยามารยาทที่ดูดีดูงามนะครับ เป็นคนที่มีเพื่อนมากนะครับเพราะเป็นคนแบบเนี้ยเพราะเป็นคนเข้าใจคนอื่นเนี่ยทำให้มีคนเข้ามาคบหาสมาคมด้วยเยอะแยะมากมายนะครับ ผมมองลักษณะของการดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดีนะครับใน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 เรื่องตรงนี้ผมยังไม่ได้แยกนะว่าเป็นชายหรือหญิงนะครับ บางคนเนี่ยก็มีเรือนร่างที่ถึงแม้ ในในบางคนเนี่ยนะครับสมมุติว่าสะท้อนในบางคนที่เกิดมาไม่ได้สวยงามแต่ว่าเขาจะมีอย่างอื่นที่มาทดแทนที่มองเห็นเลยว่าเลขคู่เนี้ยเขามีน่าจะมีเลขคู่นี้อยู่เช่นคำพูดคำจานะครับกิริยามารยาทท่าทางดูดูเรียบร้อยไม่จำเป็นต้องหน้าตาดีก็ได้นะครับ อ่ะ แต่ก็ถ้าเกิดว่า ไปในด้านลบอ่ะเวลาที่ไปเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าเขาไม่เขาไม่พอใจหรือไม่พึงใจหรือเหตุการณ์มันพาไปในช่วงจังหวะชีวิตที่แบบไปด้านลบนะครับ ก็จะมี จริตไปอีกแบบมันเป็นความเลรวนเนาะมันมีจริตอีกแดดแบบนึงเลยก็คือเป็นคนที่ อยากทำอะไรก็ทำก็มีนะครับเพราะว่ามันเดาใจไม่ได้ว่าเขาจะทำอะไรนะครับอยากทำอะไรก็ทำก็คือคือเหมือนเอาคิดดูว่าผู้หญิงงอนน่ะ <laughs> มองภาพแบบนี้แล้วกันเวลาผู้หญิงงอนผู้หญิงแบบ งอแงอะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบนั้นแหละครับลักษณะก็แบบเออมันก็จะดูแบบเวียงเวียงหน่อยนะครับ แต่เป็นไปได้น้อยหมายถึงว่าจังหวะเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นจะมีลักษณะแบบนี้ บางทีก็ เก็บเรื่องที่ที่ที่ไม่สบายใจเนี่ยนำไปพูดนำไปว่าต่อแบบในเชิงเสียหายซึ่งบางทีเนี่ย แม้เขาจะเด่นเรื่องของวาจาที่ดูนุ่มนวลและอ่อนหวานเวลาเจอกันแต่เวลาที่อารมณ์มันไม่ดีขึ้นมาหรือว่าในในช่วงที่แบบดวงตกตกดาวดาวมันก็จะสะท้อนด้านลบออกมานะครับ บางทีก็มักจะอืม มักจะพูดไปโดยไม่คิดอันนี้ก็ต้องระวัง อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ อ่าบางทีก็ คือเป็นคนที่แบบบางทีก็มันจะมีนิสัยผู้หญิงออกในด้านลบที่อย่างที่ผมบอกนะครับก็จะแบบว่า ชอบนินทาบ้างชอบแบบว่าพูดไปบ้างขี้เกียจบ้าง <laughs> อะไร แบบไม่อยากทำอะไรเลยบ้างนะครับแล้วก็เวลาจะขัดใจก็ขัดใจเลยอะไรเงี้ยก็แบบ <laughs> มันก็ มันก็ต้องรุนแรงอยู่พอสมควรนะครับงาน มันจะมีส่งผลถึงด้านงานด้วยนะ คืออะไรที่เป็นผู้หญิงนี่แบบมาเต็มเหมือนกันนะครับในเลขคู่นี้นะครับ พอมาด้านการทำงานเนี่ยถ้าเป็นงานเกี่ยวกับงานบริการนะงานบริการการบริการอะไรต่างๆงานประชาสัมพันธ์การพูดจาพูดคุยอะไรพวกนี้ถามว่าดีไหมดีมากครับงานที่ ที่ต้องประชาสัมพันธ์เนี่ยที่ต้องแบบ connection กับคนเยอะๆเนี่ยถามว่าดีไหมถือว่าดีมากนะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าจะไปเจองานหนักงานเหนื่อยงานลำบากงานที่แบบว่า ผู้หญิงเนี่ย ทำจนเกินไปนะหมายถึงว่าถ้าทำจนเกินไปมันก็มีแบบจังหวะงอแงนะครับจังหวะแบบนั้นนะก็จะแบบทำให้งานเนี่ยมันจะ drop ลงเพราะฉะนั้นงานที่มันหนักเกินไปหรืองานที่มันเครียดเกินไปก็ถามว่ารับได้ไหมรับได้แต่อาจจะแบบมันทำให้งานมันแกว่งได้นะครับก็ต้องระวังตรงนี้เหมือนกันแต่ว่าเนื่องจากว่าบุคลิกของเขาเป็นคนที่ค่อนข้างถูกดึงดูดได้ดีนะครับพอดึงดูดได้ดีปุ๊บมันก็มักจะได้รับแรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นใครมีเลขนี้ก็พยายามนะครับพยายามที่จะ อ่า เรียกได้ว่า พยายามพยายามแบบ อย่าทำให้ตัวเองอยู่ในห้วงของแง่ลบของตัวเองอะนะครับอย่าพยายามให้ตัวเองอยู่ในช่วงแง่ลบของตัวเองแล้วมันจะได้ผลงานออกมาดีเพราะว่าตัวเองเนี่ยแน่นอนว่าเป็นคนอัธยาศัยดีเป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกว่าเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นที่ดึงดูดคนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ตั้งใจทำงานครับตั้งใจทำงานแล้วความสามารถที่มีมันจะออกมาอ๋อนอกจากที่ผมจะบอกไปเรื่องของเอ่อ ไอ้ความนุ่มนวลพวกนี้นะจริงๆแล้วคนเลขสองเนี่ยอย่าลืมว่าความแข็งแกร่งที่มันมีอยู่ลึกๆภายในคือความมุ่งมานะมันจะมีความมุ่งมานะแอบแฝงอยู่นิดๆก็คือตรงที่ว่า เวลาตั้งใจอะไรทำแบบมีระเบียบเหมือนสังเกตว่าพวกแม่บงแม่บ้านอะไรที่เขาต้องเช็ดปัดกวาดเช็ดถูอะไรไหมเขาค่อนข้างจะละเอียดนะครับคือแม้มันงานมันจะไม่หนักแต่ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดเพราะฉะนั้น งานที่เหมาะกับคนเลขเนี้ยนอกจากไอ้พวกประชาสัมพันธ์อะไรเนี่ยไอ้พวกงานประดิษฐ์ประดอยงาน แต่งแต่งบทแต่งกลอนนะครับงานฝีมือต่างๆนะครับ หรือจะเป็นการติดต่อค้าขายธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกหรืออะไรที่ไม่ต้องมี connection อันนี้ก็ทำได้ดีนะครับธุรกิจ ไอ้แน่นอนว่าธุรกิจแบบพวกสวยงามอาหารเสื้อผ้าการท่องเที่ยวการเดินทาง travel อะไรพวกนี้ถือว่าทำได้ดีเลยเพราะมันเพราะมันก็สนับสนุนกับงานที่ต้องพบปะคนอยู่แล้วถือว่าทำได้ดีเพราะเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดในเรื่องงานเหล่านี้ด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคในด้านการงานนะครับส่วนการเงินเนี่ยเป็นคนที่หาเงินเก่งมากครับเนื่องจากว่ามันไปที่ไหนก็มีคนเข้ามาทักเข้ามาถ่ายพวกนี้มันก็เหมาะกับพวกการค้านะครับหรือว่างานที่ต้องประชาสัมพันธ์หรือถ้าเกิดว่างานเราตรงสายได้ประชาสัมพันธ์ได้ได้ connection กับคนเยอะๆเนี่ยงานมันก็โดดเด่นเงินมันก็มานะครับลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็เรื่องการเก็บเงินเนี่ยผมมองว่าเรื่องนี้ก็ค่อนข้างจะเก็บเงินอยู่นะผมผมมองในมุมมุมกับธาตุเป็นหลักก็คือเป็นธาตุดินเนาะมันไม่ได้เป็น อะไรที่สุรุ่ยสุร่ายเท่าไหร่แต่ถามว่ามันออกไหมก็ออกบ้างแต่ไม่ได้ออกมากผมว่าก็ก็ก็พอที่จะเก็บเงินอยู่บ้างบ้างนะครับอาจจะมีแบบ พวกจังหวะที่ได้จ่ายบ้างแต่ก็ไม่ได้จ่ายหนักหนาอะไรเท่าไหร่นะครับพอกัน เลขนี้ก็ถือว่าเป็นเลขที่หาเงินนะครับแล้วก็เก็บเงินได้พอสมควรเหมือนกันครับส่วนด้านความรักเนี่ยนะครับความรักเนี่ย แน่นอนใครๆก็ต้องการคนแบบนี้เป็นคู่รักคู่ครองถูกไหมครับ มันก็คนที่เข้าคนง่ายนะครับ เข้าคนง่ายแบบแล้วยิ่งว่าถ้าถ้าเกิดว่าเขาไปรักใครแล้วด้วยเนี่ยมันก็ยิ่งแบบว่ามันมันเป็นลักษณะของคนที่แบบ เขาเรียกว่า ความรักที่มันดูสดใสอ่ะมันดูมุ้งมิ้งอ่ะนะครับมัน มันก็เขาเรียกว่าอะไรมันดูสดใสมันมีความรักที่แบบสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะมีอารมณ์ของเพศ เพศเพศหญิงเพศแม่ที่แบบลักษณะของถ้าเกิดว่าเป็นหน้ารถก็เป็นเรื่องของขนขี้งอนที่แง่แสนงอนชอบจับผิดนู่นนี่นั่นแฟนฉันจะไปอยู่ไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยมันก็มีบ้างนะครับเพราะนั้นก็ใครที่มีแฟนคนเลขนี้ก็ต้องก็ต้องดูอารมณ์ของความรักหน่อยนะครับว่าเออเธอจะขึ้นเธอจะลงเนี่ยความรักแบบนี้มันน่ารักแน่นอนเวลาที่เธอสดใสแต่ถ้ามันก็มีเพียงเพียงบ้างเวลาที่เธอที่เธอแบบว่า อ่าอารมณ์แปรปรวนนะครับก็ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ อ่าคราวนี้นะครับ ให้ระวังเรื่องของอะไรเรื่องของความแปรปรวนที่ผมบอกเนี่ยให้ระวังอย่างแรกอย่างที่สองเธอเป็นคนใจอ่อนนะครับคนที่มีเรื่องนี้ต้องเข้าใจว่าตัวเองก็ใจอ่อนนะ ถ้าเกิดว่าคนเข้ามาเยอะในแง่ของความรักก็ต้องระวังนิดนึงนะครับว่าเออมันจะใจอ่อนคบใครนู่นนี่นั่นอะไรมัน แต่เธอไม่ใช่คนคบ หลายคนแน่นอนแต่ถ้ามันมีปัญหาเรื่องรถไฟชนกันเพราะเธอดูน่ารักเพราะฉะนั้นคนที่มีแฟนเลขนี้แล้วมันมีคนมาจงมาจีบอะไรก็ต้องเข้าใจกันนะครับต้องพูดคุยกันให้เข้าใจนะครับด้านความรักผมมองว่า ถ้าเต็มห้าผมให้ประมาณ สามจุดห้า หรือสี่นะ ก็ให้เยอะหน่อยนะครับแต่ให้ระวังนิดๆหน่อยๆนะครับ อ่ะสรุปนะครับเลขคู่นี้เนี่ยมันก็สะท้อนเกี่ยวกับเรื่องของความสวยงามความอ่อนหวานความเป็นเพศแม่ที่มันโดดเด่นขึ้นมาเป็นสองเท่านะครับ แนวทางแบบเนี้ยนะครับ ให้มองในเรื่องของถ้าเรามองในเรื่องของงานผมให้มองในแง่งานเป็นหลักก็คืองานบริการนะครับแล้วก็อะไรที่ต้อง connection อ่าโอเคก็ใช้ได้ส่วนในเรื่องของอ่า สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของอารมณ์ที่มันขึ้นขึ้นลงลงแบบไม่แน่ไม่นอน จังหวะที่จะรับก็รับได้เยอะแต่จังหวะที่รับไม่ได้นี่ก็ไปเลยนะครับอันนี้มันมันต้องระวังตรงนี้จริงๆเพราะเป็นคนที่ค่อนข้างจะใจอ่อนคือใจอ่อนเนี่ยหมายถึงว่าไม่ได้ใจอ่อนแบบเหมือนน้ำนะคือใจอ่อนแบบชอบช่วยคนนั้นชอบคนนั้นคนนี้คนเลยเข้ามาเข้ารับหมดอะนะครับก็มันมีงานอะไรมาก็ต้องแบบ ก็เหมือนจะแบกรับภาระมาด้วยในใจด้วยเพราะฉะนั้น ก็ให้ระวังนะครับก็ให้ระวังตรงเรื่องของความใจอ่อนอย่างอื่นก็ผมว่าโอเคนะครับอย่างอื่นผมว่าถือว่าโอเคเลยการเงินการงานความรักเนี่ยสุขภาพก็ถือว่าดูดีทีเดียว แต่คราวนี้มีเรื่องนึงที่ทุกคนก็คงจะสงสัยว่ามันเหมาะกับผู้หญิงอย่างเดียวจริงไหม ผมให้มองในมุมของถ้าเราเป็นไม่ว่าจะเป็นเราเป็นชายหรือเป็นหญิงนะไม่ว่าเราจะเป็นชายหรือเป็นหญิง มันสามารถเป็นคนที่ดูอ่อนโยนได้นะครับมันไม่จำเป็นว่าเป็นผู้ชายแล้วอ่อนโยนไม่ได้นะครับผู้ชายที่มีนิสัยอ่อนโยน แบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งหรือแบบเป็นคนที่ใจอ่อนก็ได้นะครับแต่บางทีเนี่ยมุมของตรงเนี้ยก็อาจจะสะท้อนได้ว่าถ้าเกิดเป็นชายนะ อาจสะท้อนว่าเขาเข้าใจผู้หญิงก็เป็นได้ครับมันก็เป็นในแง่ดีนะมองในแง่ดีในในส่วนใหญ่คนจะมองว่าโอ้ยผู้ชายอย่าใช้เลยมันดูมันดูอ่อนไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ผู้ชายที่อ่อนๆเนี่ยบางทีเนี่ยเขาก็มองผู้หญิงในอีกมุมหนึ่งนะมันจะไม่ได้แข็งอย่างเดียวมันจะมีแบบว่าเห็นใจผู้หญิงบ้างเห็นใจคู่รักบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ดูมีเสน่ห์ไปอีกแบบนึงนะครับเราไม่ได้มองในแง่ลบอย่างเดียวนะแต่อย่างว่าเนี่ยก็เข้าใจอยู่แล้วถ้าผู้ชายแบบดูแข็งๆแล้วมามีเลขนี้ปุ๊บมันก็ดูอ่อนไปอะไรเงี้ยก็ก็ดูที่ตัวคนเป็นหลักนะครับ ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยมีเลขนี้เออเนี่ยมันแน่นอนมันมันเข้ากับเขาอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยผู้หญิงบางคนนะที่ผมสังเกตว่าใช้เลขนี้ ก็ไม่ชอบนะเพราะอะไรเพราะบางทีตัวเองก็เป็นคนห้าวไงเป็นคนห้าวเป็นคนลุยๆอย่างเงี้ยพอมีเลขนี้ก็ดูโหฉันหญิงจังเลยฉันไม่ใช่เป็นคนแบบเออต้อง พี่นี้พี่เทาพี่นอกพี่เทาอะไรแบบนี้ก็ มันก็ไม่ใช่ตัวเขาซึ่งผมบอกว่าไว้ตลอดทุกคลิปทุกวิดีโอทุกไลฟ์นะครับว่าเลขมันมีสองด้านนะครับเราต้องพิจารณาพอเรารู้ว่าเออเลขลักษณะแบบนี้มันเป็นแบบนี้นะเราก็มาปรับมองว่าเอ้ยคนนั้นคนนี้เป็นลักษณะยังไงเลขเอาไว้อ่านครับไม่ได้ไม่ได้ฟิกว่าจะต้องอยู่กับใครเราต้องเป็นอะไรใครเราต้องเหมาะกับใครเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาตัวคนมาวิเคราะห์ว่าเออมันเหมาะแค่ไหนอะไรยังไงนะครับก็ มองตรงนั้นจะดีกว่านะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ที่ผมจะพูด อยู่เรื่อยๆคือเลขเนี่ยมันไม่มีมันไม่สามารถบอกได้ว่าใครดีใครเลวใครทำตัวดี ใครทำตัวเลวเนี่ยมันบอกไม่ได้แต่มันบอกได้ว่าพฤติกรรมลักษณะณช่วงเวลาที่ใช้เลขนั้นๆเนี่ย มัน มีอาการแบบนี้อยู่นะครับมันเหมาะหรือไม่เหมาะยังไงก็ก็ก็ดูก็ดูประกอบกันไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับเลขคู่นี้ก็น่าจะ เป็นความรู้ที่ไม่มากก็น้อยนะครับก็ให้สำหรับผู้ที่สนใจศึกษานะครับใครมีเลขนี้อ่ะผู้ชายก็ใช้ได้สำหรับผมนะผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้ครับไม่ต้องกังวล ใดๆเลยนะครับใช้ได้หมดใครก็มีเลขไหนได้นะครับไม่จำเป็นนะครับ ส่วน ถ้าให้ความเด่นก็คืออย่างที่บอกไปก็เรื่องความการเจรจาการการแบบว่า งานที่มันต้องต้อง connection ต้องไว้ดึงดูดคนเงี้ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสัปดาห์หน้านะครับก็เหมือนเดิมครับวันศุกร์วันเสาร์หรืออาจจะมีวันอื่นถ้าผมว่างผมก็จะมาพูดนะครับเพราะมันใกล้ๆจะหมดเลขคู่แล้วล่ะเนาะก็ถ้ามีใครมีคำถามหรืออยากจะฝากถามอะไรก็ทิ้งข้อความไว้ที่ด้านล่างนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับก็ฝาก subscribe นะครับในใน ใน YouTube ด้วยแล้วก็ถ้าใครติดตามในเพจ Facebook ก็ตามไปติดตามดูบทความได้ครับจริงๆแล้วบทความในเพจ Facebook เนี่ยผมก็ทำไว้หมดทุกคู่แล้วล่ะมันอยู่ในอัลบั้มของรูปภาพนะครับแต่ละรูปก็จะมีรูปของตัวเลขนู่นนี่นั่นก็เป็นอัลบั้มอ่า อ่า มุมความรู้นะครับเลขพยากรณ์ก็จะมีบทความที่ผมทิ้งไว้ในผมเขียนมาหลายปีแล้วบางทีหลังๆนี่ไม่ค่อยได้เขียนเพราะมันแทบจะเขียนไปหมดแล้วนะครับก็ก็ลองคลิกเข้าไปดูนะครับในอัลบั้มรูปภาพนะครับก็จะมี อัลบั้มรูปภาพแล้วก็จะมีหลายๆอัลบั้มอ่ะส่วนอัลบั้มที่ให้ความรู้เนี่ยจะเป็นอัลบั้มของอ่ามุมความรู้เลขพยากรณ์นะครับก็เข้าไปศึกษากันได้นะครับถ้าต้องการรายละเอียดที่นอกเหนือจากที่บรรยายไปวันนี้นะครับก็เข้าไปศึกษากันได้ ก็จะอยู่ที่อ่าผมก็ทำลิงก์ไว้ใต้ล่างแล้วนะครับก็ติดตามกันได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ